ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Ultra Hardcore Thailand Season 7 ครับผม
เย้เย้
เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กัน และนี่ก็เป็นการเข้าร่วม UHC Thailand ของบุ๋มครั้งแรกนะคะทุกคน ซึ่งบอกก่อนเลยนะคะว่าบุ๋มเนี่ยเป็นคนที่เล่นแนว PVP อะไรต่างๆ ไม่เก่งเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยได้ถูกเชิญมาเล่นใน UHC Thailand season 7 นั่นเอง ซึ่งบุ๋มเนี่ยก็ได้อยู่ทีมสีส้มก็จะมีคุณผิง พี่นุ้ย พี่เบน แล้วก็บุ๋มนั่นเองค่ะ ซึ่งเราทั้ง 4 คนเนี่ยจะต้องทำการหาของเอาชีวิตรอด แล้วก็เอาของที่เรามีเนี่ยไปฆ่าคนอื่นๆนะคะทุกคนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เป็นผู้อยู่รอดเป็นคนสุดท้าย ซึ่งถ้าหากเราทำได้เนี่ยเราก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกติกาในการเล่นกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง
ในการเล่น UHC นี้นะครับผมทุกคนจะสามารถนั่งรอในล็อบบี้ตรงนี้ได้นะครับและคนเข้ามาครบแล้วพวกเราทุกคนจะพิมพ์คำสั่งนะครับที่อยู่ทางขวาของตัวเกมนะครับพิมพ์คำสั่งเข้าไปเราจะค่อยๆถูก warp ไปทีละคนนะครับเพื่อไปอีกล็อบบี้หนึ่งและเมื่อทุกคนไปถึงล็อบบี้นี้นะครับตรงกลางของทุกคนนั้นจะมีสีให้เรากดนะครับผมตอนแรกเป็นสีเทาและเมื่อเราคลิกขวาจะเป็นสีเขียวนะครับทุกคนต้องคลิกขวาให้กลายเป็นสีเขียวนะครับผมเพื่อคนไหนที่เป็นสีเขียวจะคือ ready to play นะครับหรือว่าเตรียมพร้อมสำหรับการเล่นเรียบร้อยแล้วและเมื่อคนไหนในทีมนะครับกดให้สีเขียวกลายเป็นสีเทาอีกรอบหนึ่งทุกคนในทีมก็จะถูก cancel หมดนะครับผมต้องกดใหม่ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นคนไหนที่กดพร้อมเล่นแล้วอย่ากดอีกรอบนะครับไม่งั้นมันจะทำการ cancel ทุกคนในทีมเลยและเมื่อทุกคนถูก warp นะครับตรงจุดนี้พยายามอย่าหลุดนะครับเพราะถ้าเกิดหลุดปุ๊บมีโอกาสที่ตัวเกมนั้นจะ bug ได้นะครับต่อไปเมื่อเรา warp มาอยู่ในโซนของ UHC แล้วนะครับวิธีการเล่นนะครับนั้นง่ายมากก็คือทำการหาของและสู้กันใน UHC เนี่ยเลือดจะไม่ทำการ regen นะครับวิธีการเดียวที่ทำให้เลือดคุณเพิ่มได้คือการกินแอปเปิลทองเท่านั้นหรือว่าหายา heal เลือดคุณจะไม่สามารถ gen ตามธรรมชาติได้จากการกินอาหารทั่วไปครับช่วงของชั้นหิน deepslate นะครับผมเราจะทำการปรับทองและเพชรให้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับคือสามารถเจอทองและเพชรได้มากมายนะครับในช่วง deepslate เป็นต้นไปในเกมนี้นะครับสิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาคือเราสามารถที่จะชุบเพื่อนได้นะครับเมื่อเพื่อนโดนซอมบี้ตีหรือทำอะไรก็ได้จนเลือดหมดนะครับเพื่อจะเป็นการล้มแทนสามารถที่จะไป shift คลิกขวาใกล้เพื่อนนะครับเพื่อให้เพื่อนนั้นลุกขึ้นมาได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นการชุบชีวิตนะครับด้วยการที่ว่าเมื่อเราได้หัวผู้เล่นแล้วเราสามารถเอาหัวผู้เล่นเนี่ยไปกด Q โยนตรงแสง beacon นะครับเพื่อทำการให้เพื่อนชุบชีวิตขึ้นมาได้นะครับเหมือนใน Apex หรือว่าจะทำการนำหัวเพื่อนเนี่ยไปอัปเกรดสิ่งของนะครับว่าจะเป็นอัพ Netherite หรือว่าเอาไป craft เป็น Totem of Undying ได้นะครับผมทุกๆ 20 นาทีนะครับจะมี airdrop ตกมาทั้งหมด 3 อันนะครับซึ่งพวกคุณต้องเสี่ยงดวงดูนะครับ airdrop พวกนี้มีอะไร border นะครับจะเริ่มบีบหลังจาก 45 นาทีนะครับและมีเวลาทั้งหมดตั้งแต่ 45 นาทีจนถึง 70 นาทีนะครับ border จะบีบวงสุดท้ายคือ 50คูณ50 นะครับก็คือพยายามอย่าห่างจากจุด00นะครับผมและหนี border ให้ได้นะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ใครตายเพราะ border อันนี้จริงจังพยายามหนี border ด้วยนะครับและ PVP จะเปิดใน 25 นาทีนะครับหลังเกมเริ่มและนี่คือไฮไลท์สำคัญเลยนะครับสำหรับคนไหนที่ตายแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตายเพราะอะไรก็ตามก่อนที่จะถึง border วงสุดท้ายนะครับเมื่อคุณเป็นผีคุณสามารถที่จะเลือกโหวตทีมที่คุณแบบว่าหมั่นไส้ได้นะครับให้ทีมนั้นน่ะในรอบสุดท้ายในการ PVP นะครับผมหรือว่ารอบ Deathmatch ติดเอฟเฟกที่มันไม่ดีไม่ว่าจะเป็น Slowness Blindness Nausea หรืออะไรก็ตามทีนะครับเป็นเวลา 30 วินาทีนะครับผมคนที่ตายสามารถร่วมโหวตได้นะครับว่าคุณหมั่นไส้ทีมไหนก็โหวตให้ทีมนั้นน่ะโดนได้นะครับทั้งทีมเลยอันนี้เป็นวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับผมสำหรับ UHC Thailand รอบนี้
นี่เอ้ยเดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่
เกิดไหนอะ ไม่เห็นอะไรเลย
กลางป่าพี่กลางป่าเลยกลางป่าเลย
โอเค เราต้องทำอะไรขุดไม้ก่อน
ตัดไม้ก่อนเลยครับพี่
พี่นุ้ยคงต้องนำนะเพราะน่าจะเป็นคนที่มีความรู้เยอะที่สุด
เอ๊ะ
ใช่นุ้ยนำเลย
จะพยายามครับ
เรายกหน้าที่นี้ให้เลย แล้วคนนำเสือกตาย
จะพยายามครับ
กัปตัน
ก่อนเด้อ
เออ <chuckles> คนนำตายก่อน
<laughs>
หาของพี่หาของ <chuckles> หาของเลย
<laughs> ก็น่าจะ feel speedrun แล้วก็เหมือนหาของให้เร็วที่สุดอะไรอย่างนี้ไหม
บุ๋ม
ใช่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 จะลงเร็วได้ยิ่งดีพี่
มีเหล็กแต่บุ๋มเปลี่ยนฝั่งไปหาถ่านก่อนดีกว่า โอ้ my god โอ้เจอถ่าน
อย่างน้อยเก็บแอปเปิลไว้ติดตัวคนละ1 stack ก็ได้นะครับเพราะว่าเลือดน้อยหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เก็บไว้ครับแอปเปิลทองด้วยแบบเยอะมากแอปเปิล
โอเคเราไปหาเหล็กนะคะ
ตอนนี้แต่ละคนเอาแบบว่าหาของของตัวเองก่อนแล้วค่อยกลับ มาเจอกันอีกทีตอนนั้นก็ได้ฮะแต่อย่าไปไกลมากนะครับแบบอยู่ภายในบริเวณ
อือหือ
biome birch ก่อนก็ได้
บุ๋มเจอแต่ถ้ำน้ำว่ะ
ใช่30วิถึง1นาที แล้วกัน
ใจหมด
ใครเป็นคนทำไปละ น้ำมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยเจอเหล็กแล้วโอ้โหเจอแล้ว
บุ๋มเจอแต่ถ้ำน้ำเต็มไปหมด
โอ้ my god
จริงมีแต่ถ้ำน้ำ
เรามาเจออะไรกันนี้
คืออีกนิดนึงจะขุดดิ่งแล้วนะ โอ้ยถามจริง ถ้ำน้ำล้วนๆนะคะ
ไก่หาย
มี
บุ๋มเริ่มช้าที่สุดในทีมเขาได้เหล็กกันไปหมดแล้วทุกคนไม่กล้าพูดไม่ใช่นะกลัวเพื่อนรู้
ผมเจอ deepslate แล้ว let's go ด้วยความหวังดีนะครับอย่าลืมคาร์โล่ติดตัวไว้นะครับมีประโยชน์มาก
เจอเหล็กในที่สุดบุ๋มก็จะมี
มีวายอะไรนี่
เหล็ก ใช่นะคะ
ช่วงประมาณไหนถึงจะไอ้นี่เยอะอะ อ่าเพชรครับ
น่าจะประมาณ58ลบประมาณ30ถึง58ประมาณนั้น
อุ๊ย
หลอนเลยทีเดียว
น่ากลัวมากผมเล่น
หลอน
hardcore ผมมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับซอมบี้เด็ก
ตัวจิ๋วแต่แจ๋ว
บุ๋มเลือกที่จะขุดดิ่งมาเลยค่ะทุกคน3ก้อนพอดี
มันเหมือนมันเผาเหล็กอย่างเดียวนะที่เร็วขึ้นเอ้ยไม่มาทุกแร่เลยโอ้เอาละครับผมเจอเหล็กแล้ว
<laughs> บุ๋มน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่เจอเหล็ก
หรือว่าจะอยู่คนถึงคนสุดท้ายหรือเปล่า
อุ้ยทองโคตรเยอะ
<laughs>
ไม่ใช่เลยนะเจอตอนแรกในถ้ำน้ำบุ๋มน่าจะคาประตูแล้วไปเอาอะ
อันนี้ขุดแบบที่เจอบ่อยๆกันเนี่ย
ถ้ำของผมถ้ำฮะ
ในถ้ำเลยครับ
ไม่เจอถ้ำเลย
ผมหาผมโชคดีเจอต้นไอเซียผมก็เลยขุดดิ่งลงมา
ควรนะควร
โอ้โหโอ้โหเจอเยอะมาก
สัก2 ถังก็พอแล้วด้วย
ทำชุดเกราะได้เลยนะคะเนี่ยแล้วก็ทำ
อุ้ยแร่เยอะจริง
ถังแบบที่ทุกคนบอก
เยอะมากครับเยอะมาก
มีใครได้ diamond เลยยังผมไม่ได้อ่านเลย
ยังเลย
เราจะได้เจอกันใช่ไหม
ต้องเจอต้องเจอต้องเจอ
เราคงจะได้เจอกันใช่ไหมอะ
เจอนะ
ละตายไม่ตายไม่รู้โอ้ยรอดเว้ย เจอเพชรแล้วว้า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 ว
โอ้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่แล้วบุ๋มกลับเข้ามารอบนี้ของหายแต่ว่าบุ๋มก็ยังเหลือเหล็กอยู่
แต่กำลัง
หาไม่มีค่ะประเด็นนะ
เฮ้ยใครตายติดเฉียด
บุ๋มต้องตัดไม้ใหม่ทุกคน
โอ้โหได้แล้วว่า3คน4คนติดโอ้
มันหาง่ายขนาดนั้นเลยอ่ะกูไม่เจอสักเม็ดเลย
นั่นสิครับ
ตอนนี้ผมอยากได้แอปเปิลมากแต่ว่ายังไม่เจอเลย
โอ้โนผมไม่มี golden apple ด้วย
แล้วมันสมชื่อคำล่ำลือ hardcore จริงเอ้ยมันเยอะมากบอล
บุ๋มเก็บไม้ไปเยอะๆตอนนี้
เอาเวนั่นอยู่เยอะ
เก็บไปทำไมไม่รู้แต่มันสบายใจ <laughs> โอ้โห
น่ากลัวจริงๆ
ไม่ใช่ครึ่งหัวใจไม่ใช่ครึ่งหัวใจ
เพราะเดี๋ยวนี้มันกดแถบมาดูเรือไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พี่
บุ๋มไปหาที่ลงที่ใหม่ประเด็นคือบุ๋มไม่เจอถ้ำดีๆไงทุกคน
ทำใครวะอ๋อทำกูเอง
การจะหาแบบ ของมันก็เลยต้องขุดลงไปเท่านั้นอะ
โอ้เจอเพชรโอ้โห3กองจัดไป
ใหญ่ปะไปหาได้ปะ
ได้พี่ผมทำใหญ่มากเลย บุ๋มมีเกาะแล้วใช่ไหมแบบของอะไรอย่างงี้โอเคหรือยัง
โอเคแล้วค่ะไม่เป็นไรอุตส่าห์ปิด shader เลยแล้วนะบุ๋มคงไม่ cast อีกใช่ไหม <laughs> คือ shader เป็นอะไรที่แบบ อยู่คู่ช่องเราแล้วทำลึกดีมาก
ไป
โอ้สเกล ตาดีมากลงไปให้ลึกที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้เจอพวกเพชรพวกของอื่นๆทำชุดเกราะเหล็กให้ได้ก่อนตอนนี้
เสียง
เอาเดี๋ยว
ไป
-11ก่อนนะ1510
โอ้
เอ้า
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 โดนอะไรกันอ่ะ
เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมโดนไอเนี้ยชื่ออะไรอะกาเวล
โอ้โห
ฮะ
เหี้ย กาเวลเหรอ
ผมโดนกาเวล
แป๊บนึงผิงกำลังไป
จำ position ผมได้ไหมอ่ะ
หนึ่ง มันมี position เขียนไว้อยู่มี position เขียนไว้อยู่
มีบอกเหรอ
ใช่
What the heck
1053 -197
ผมคิดว่ามันปลอดภัยที่สุดแล้วนะการขุดขึ้นอ่ะ
แพ้กาเวลอะ
มัน ต้องรีบไปเอาพี่เพราะว่ามันเดี๋ยวหัวมันหายพี่มัน respawn พี่
จริงเหรอ
ใช่
หรอ
เท่าไหร่อะลบเท่าไหร่นะแซดอะแซดเท่าไหร่นะ
นาทีอะ
ประมาณ5 นาทีผิง5
1053
นาที
โอ้โน
รีบไปเลยต้องรีบไปเลย
นี่แบบ monster แบบมองผมแบบจะกลืนกรีนเวอร์ว้า
โหมันไม่เจอถ้ำอ่ะมันต้องเจอทางแบบทางเดินให้ได้อ่ะ
เพชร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 
ไม่งั้นลำบากแน่
ขอโทษ
ไม่เป็นไร
ลบโอ y 3
แมน
เพชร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 
เราอยู่ข้างบน
ผิงตายในถ้ำใช่ไหม
ในถ้ำเลยครับแบบอือหือ
-197 -197
ใครจะคิดว่าผมจะโดนกาเวลจัดการ ชะตากรรมคล้ายๆผม
อ้า creeper
จดไว้ก่อน
เอ้ย
มัน
เฮ้ยนี่มันใช่กาเวลที่กลุ่มเดียวกันเปล่า
My God
ว้าวสวยจังอะไรวะเนี่ย
ใกล้แล้ว พี่เบนที่กำลังชื่นชมธรรมชาติอยู่ผม
<laughs>
อ๋อเฮ้ย
เจอไหม
นี่หัว
เฮ้ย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 
ว้า
Oh my god
<laughs> เย
ดู
้
แล้วไปตายอีกคนนะ
อ๋อ
<laughs> ไปไม่ถูกนะ
แล้วมันต้องทำยังไงถึงจะชุบได้พี่นุ้ย
ต้องหา beacon ต้องหาเบคอน
ลำแสงอะนะโอ้โหก็อยากไปรวม
ถ้าใครอยู่ด้านบนเดี๋ยวนี้ก่อนได้เดี๋ยวชุบผิงทีหลังก็ได้แล้วเราหาของไปก่อน
อ๋อถ้าตายนี่ก็คือของหาย
อ๋อของทุกอย่างหาย ใช่
อ๋อแต่หัวยังอยู่
monster เยอะเกิน
โล่ง
ให้สบายใจแต่ก็ยังไม่สบายใจซะทีเดียว
ใช่เรายังไม่เจอ beacon
เพชรบุ๋มต้องการเพชรมากกว่านี้
บุ๋มกับพี่เบนถ้าเจอ beacon บอกได้เลยนะฮะ
ที่ตอนนี้ border มันเริ่มบีบหรือยังหรือว่า
ยังพี่ยังมันมีเขียน border อยู่พี่ตอนนี้มันอยู่ที่ 1,500 พี่มันยังค้างอยู่
<gasps> เพชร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  อ้า Monster เป็นดง คือบุ๋มพยายามจะหาเพชรนะคะ แต่ว่าเพชรมันได้แค่นี้ได้แค่9ก้อนทำอะไรได้ บุ๋มได้เพชรมา9เม็ด
ไม่
แต่ว่าตอนนี้โดน monster ลุมอยู่
ถ้าเราไม่
หาทางออกอยู่
ไหวไหมเลือด
<laughs> ไหวๆมีแอปเปิลทองอยู่
ครับ
อย่าขุดขึ้นนะครับ
อย่าขุดขึ้น <laughs>
<laughs> ข้างบนอาจจะมีทางออก
เอ้ย เอ้ย
ทำโคตรสวยเลย
ชิลสุดให้พี่เบนเลยครับ
<chuckles>
ชื่นชมธรรมชาติ
สวยจริง มันไม่ใช่สวยธรรมดา มันสวยแล้วมันมีของเยอะมากอะ
อยาก
ดับไปดับไป
ถ้าเราไปดู airdrop ของดีไหมอ่ะ
ไม่เอาอะ
ม่อนบอกว่าน่าจะเป็นพวกสมุด enchant แล้วก็ของเพชรอะไรนิดๆหน่อยๆฮะ เคยไปเอามารอบนึงได้สมุดมา2เล่มบุ๋มโอเคเปล่าบุ๋มอยู่แถวไหนเอ่ย
บุ๋มกำลังขุดขึ้น
โอเค ขุด2บล็อกนะบุ๋มบุ๋มระวังนะบุ๋ม
<laughs>
ของจริงนะครับของจริง
เออของจริง <laughs> ของจริงรับประกันในผู้เชี่ยวชาญทาง gravel
เชี่ยวชาญยังแตก
<laughs>
นับภาษาอะไร
อุ้ยเกือบตายเพราะ gravel ของจริง
Let's go ว้ายดี gravel จริง แต่เรามี
<laughs>
อย่านะ
shovel
ลายที่สองนี่ไม่ตลกแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้ผมมี shovel
โอ้โหรีบใจสั่น
อุ้ยเรียบร้อย
ไม่ผมไม่
ฮะ อย่า
ยัง <laughs> แค่ชั้นเดียวอย่างดีนะเนี่ยประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย
นี่มันศัตรูตัวฉกาจของทุกคนนะ
ถึงดินแล้ว
โอ้มันไม่ได้มาแค่อันสองอันอะ
โอ้โหมาเป็นชุดเลยดิโอ้โห my god
ได้มาแบบมาเป็นชุดเปล่า
นี่ไงพี่เบนหรือเปล่า
ใช่ลบพัน
บุ๋มมาถึงแล้วบุ๋มเบน
นั่นไง อันนี้ สวัสดีครับ ระวังนะฮะ
พี่ต้องเดินเดินเดินไป YX อีกอะครับให้ไปถึงพัน
มีทองแบบเบิ่
อุ้ย airdrop
มๆ
นั่นใครอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
ไอ้โอ้โหสวัสดีครับ
เจอแล้ว
อุ้ย
สวัสดีครับ
เจอแล้ว
ตกใจหมด
<laughs>
ผมเห็นชุดเพชรเนี่ยผมใจคอไม่ดีเลยเมื่อกี้ผมแบบโอ้โหนั่นใคร
โอ้ย
<chuckles> ก็เหมือนกัน <chuckles> หันมาใหม่ที่หันมาใหม่ดิ
ผมเตรียมบอกบุ๋มแล้วครับว่าเอ๊ะ
ตาอย่างโปนอ่ะ
<laughs>
<laughs> ตาโตเห็นหน้าพี่เบนแล้วตาโตเลย
ประตู
ที่พักพิงชั่วคราวครับเพราะว่าเดี๋ยว
เราอยู่ใช่ไหม
border มันใกล้มากเลยเราเขาย้ายกัน
ไหนที่เอนซานอ่ะ
น่าจะไปอยู่สักประมาณแถวๆ500ก่อนก็ได้ครับไปพักกันตอนนั้นก่อน
อยู่นี่อ่ะ
ไหนๆก็เลย
อันนี้ <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ้าวอยู่ไหน
อะไร
บุ๋มได้สมุด enchant มาแต่ไม่รู้ว่าดีเปล่า เนี่ย
มอติใช่ไหม
ใช่กับอะไรไม่รู้
คนนั้นเพิ่งชุบมาด้วยไม่ใช่เหรอ
โอ้ no
ไอโชดจริง
อ๋อ
oh my god โหอยากใส่อ่ะ แต่ลิฟเราไม่มีไอเนี่ยเราต้องทิ้งไอเนี้ยบุ๋มเพราะว่าเราไม่มีแบบลิฟไทยมันไว้ใส่ไอ้นี่อะไรนะ
ตาลิน
บุ๋มเหลือเพชรอีกเอ้ยไม่ใช่เพชรเหลือ ทองอีกเผื่อใครทำแอปเปิลทองได้อีก
ประมาณสักหลักร้อยก็ได้พี่ แต่ว่าแถวนั้นน่าจะมีคนแล้วน่าจะเริ่มมีคนแล้วเราอยู่บนต้นไม้ดีกว่า
น่าจะมีอยู่แหละ
ไปกับเพื่อนนะคะไม่เน้นลุย ให้เพื่อนลุยให้
แอปเปิลทองนี่
โอเคไม้เบิร์ดตัวนี้โอเคขึ้นเลยฮะต่อขึ้นไปก่อน นี่เฮ้ยใครยิงมีมาพี่
ใครยิงวะ มีคนข้างหลังมีคนข้างหลัง
ไปขึ้นก่อน
<chuckles>
กินมาตีนแอปเปิลทองก่อนกินแอปเปิลทองก่อน
บุมบุมทิ้งลงไปแล้ว
พี่ตายพี่ตายพี่ตาย
เอ้า
อ้าว
ไป
อุ้ยคนเยอะมาก
คนเยอะสุด
เป็นไปไม่ไป
ทีมสีชมพูนี่หว่า
ๆผมมองไม่เห็นเลือดแต่ละคนนะอยากเห็นเลือด
ข้างหลังข้างหลังขี่ม้ามา
มันไปทางนู้นมาทางไปทางอื่นแล้วอะ อุ้ยอุ้ย
มันไล่ผม
วงแตกแล้วพี่มีคนไล่ไล่ไล่หลังไล่หลัง
บูมอยู่ไหนบูมอยู่ไหน
บุ๋มโดนสีชมพูตี
เอาเร็ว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 
โอ้ยมันจับแยกอ่ะมันจับแยก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่โดนลุม
ตอนนี้เหมือนจะล้มอยู่ โอ้โหขำด้วย
โอ้ no
เรียบร้อย
everyone
บิ่มตายปะ
บุ๋มเรียบร้อย
เอาบิ่มหรือบุ๋มเนี่ย
บุ๋ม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 เขาต้องรวยมาก ข้างล่างมีคนนึงอุ้ยไม่ใช่
เห็นทุกคนเลยพี่จริงเหรอพี่จริงปะเนี่ยพี่อยู่ไหนกันบ้างเขาอยู่ไหนกันบ้าง
บอกมันจะโกงเหรอมันไม่โกงเหรอ
โอเคโอเคไม่บอกก็ได้พี่ไม่เป็นไร
แต่มันอยู่ในใกล้พวกเอง
โอ้ข้างหน้าข้างหน้าเต็มเลย
เออใช่อยู่ใกล้พวกเองเต็มเลย
โอ้โห
วิ่งกันเป็นระนวนเลย
ข้างหลังก็มานะ
ไอคิวมันจะเอาผม
เคยเห็น Crafting Table Crush มาก่อน
ไม่ใช่ผิง
เอาไม่ใช่อะ
ดังปักเมื่อกี้
ไม่ใช่ผิงพี่จะมาเอ็นการ
ไม่น่าจะใช่
ทำไมแบบพอพี่นุ้ยอยู่ในน้ำมันร้อนแรงจังเลยอะ
เออ
โอ้โหไม่
โอ้โห
ลองโดนต่อยหน่อยพี่นุ้ย
ไม่เป็นไรน้อง
เหมือนมีคนอยู่ใต้
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
บัฟโหวต
โหวตได้ทุกคนโหวตได้โหวตได้ทุกคนโหวตได้
เอ้ย คนที่ชื่อไมกี้ไมกี้อยู่อันไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่โหวตชมพูฆ่าพี่
ทุกคนโหวตชมพูชมพูเออ
โหวตด้วย
ชมพู
โหวตได้เลยถ้ามันมีเรื่อง
โอ้พระเจ้าข้างบนเขาเล่นแล้วเฮ้ยมีคนดูเหนือผมทุกคน
สี
แต่ไอคนบนสุดอะไอคนบนสุดอะใครน่ะ
ระวังโดนยิงอ้าวมันมีชุบเหรอ
มันวางผิงไม่ได้ไม่พี่ผมแค่แบบชุบไม่ได้อะผมมันชุบไม่ได้ผมมีหัวทิ้งได้แต่ทิ้งแกไม่ลง
ทิ้งไม่ได้เหรอ
วิญญาณเต็มเลย
ความหวังของหมู่บ้านครับ
ไม่พี่แล้วแป๊บนึงนะ
carry ของเรา
ไม่ carry แล้ว
บอกแล้ว leader พวกเราอะต้องนำพาชัยชนะ
คนด้านบนนั่นอะไรใครอ่ะใคร
ล่วงนะ
พี่นั่นสินะ
ล่วงนี้คือแบบ
โอ้เมื่อไหร่แล้วบ๊ายบายแล้วความหวัง
จงตีเลยนั่นน่ะ
ผมนี่ให้วิญญาณชุบได้ไหมให้วิญญาณทุกคนช่วยชุบเนี่ยคนด้านบนสุดใครเนี่ยบอกผมก่อนใครคนด้านบนสุดเนี่ย ทุกคนเห็นปะ
ไม่เห็น
ที่เขาลาดลาวา
มัน
เดี๋ยวแล้วข้างล่างกี่ทีมงั้นเดี๋ยว1 2 3ข้างล่าง4เหรอบ้าบอข้างล่าง4ที่โอย
อุ้ยแต่7คนเองแสดงว่าไม่น่าจะมีคนที่แบบไอ้นี่อยู่
ไม่ สาม ทีม
อืม
รวมเราด้วย
รวมเราด้วยหญิงข้างล่างก็4คนแล้วพี่
โอ้
ใช่ไงข้างล่าง
เฮ้ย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 บีบบีบ
ปีมา
โอ้ย โย่ bro
ค่อยๆไต่ลงค่อยๆไต่ลง
เบเดเบเด โอ้พระเจ้าเบเด
มาอย่างว่องอย่างไว
วิแล้วลงอย่างไวเลยอะ
อัพฮอต
วิแล้วแหลกด้วยนะ
เออแล้วคือใช้ particle ไง
ดูไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้โห
อ๋อสี
โอ้ shit
Netherite
นะโหชุดอย่างแน่นอะ
โอ้ โห
โอ้โห จีเลยครับ
สีอะไรอะสีอะไรสีอะไรนะสีนี่เหรอ
สีฟ้าสีน้ำสีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
ไม่เอาเลย
น้ำเงินอ๋อพี่เวฟเขาลงล่างพี่เวฟเขาลงล่างพี่เวฟลงล่างเรียบร้อย
ไม่โดนข้างล่าง เรียบร้อย
GG
GG เลยอย่างน้อยเราก็ที่3ครับทุกคนอย่างน้อยเราก็ที่
อย่าง
เฮ้ย
3
แน่นนะ
ขอบคุณที่ 3มาให้ครับ
เออ
โอ้ my god
แบกหลังหักมาก
ขอบคุณมาก
มาต่อยสักตาไหมครับโอ้ย
ยอด
ก่อนดูกันครับก่อนดีก็คือ UHC Thailand ในซีซั่น7ครับผลประกอบคือเราได้ที่3
เย
Let's go ผมต้องดีใจนะนี่ผม้ดีใจมากนะได้ที่3เนี่ยถึงผมจะ
เย้
<laughs>
แพ้ให้กาเวลก็เถอะ
ไม่ผิงฟังพี่ก่อนที่เราได้ที่3เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะผิงด้วยนะ
เฮ้ย
เออ
เพราะว่าผิงอยู่ในใจพี่เห็นปะ
เออ
โอ้โห
ผิงเป็นพลังให้พี่
<laughs>
โอ้โห
เห็นว่าพี่ไปรับผิงมาแล้วพี่พลังใจเต็มเปี่ยมเลยนี่
ได้ข่าวว่าตอนแรกจะโยนแล้วขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับที่แบก
คุณ